สำหรับภารกิจช่วงเช้านะครับผมก็ได้ขนมาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตรงสระน้ำเล็กๆครับที่ให้น้องเป็ดได้เล่นก็ วันนี้ได้มาค่อนข้างที่จะประมาณเยอะเหมือนกันนะครับเยอะเหมือนกันก็ น่าจะกินอย่างเพียงพอนะครับในบริเวณนี้ นะครับก็ผสมกันไปนะครับทั้งผัก ผักตบชวาครับแล้วก็ จอก นะครับจอกเล็กๆนะครับบริเวณนี้ก็ เป็นที่หาอาหารนะครับ ของน้องเป็ดแล้วก็ที่เล่นน้ำด้วยก็มีความสุขครับได้เห็นน้องเป็ด เขาวิ่งหาอาหารนะครับแล้วก็ กินอย่างมีความสุข สวัสดียามเช้านะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับสวัสดีที่สวนเกษตรครับหกโมงเช้า ในวันนี้นะครับก็พาเพื่อนๆนะครับมาชม บรรยากาศเช้าๆนะครับที่แสนจะปลอดโปร่งนะครับเพราะว่า เช้าๆอย่างนี้ก็บรรยากาศค่อนข้างที่จะสดใสนะครับ สดชื่นสดใสนะครับผมก็เห็น นกนะครับก็บินไปหาอาหารนะครับส่วนภารกิจของผมวันนี้ก็ จำเป็นต้องมาแต่เช้าๆนะครับเพื่อว่าจะมาให้ อาหารเป็ดแล้วก็เอาเศษนะครับ พวกวัชพืชต่างๆที่ เป็นผักตบชวานะครับแล้วก็ จอกนะครับดอกจอกหรือว่าจะเป็น จอกหูหนูยักษ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็เป็นภารกิจตอนเช้าๆที่ จะทำนะครับแล้วก็ก่อนจะไปทำงานนะครับก็ จะมาให้อาหารเป็ดแบบนี้ครับเช้าๆนะครับ ครับ หลังจากที่เมื่อวานนะครับตอนเย็นเลิกงานมาได้ทำการขน เหมือนเดิมนะครับผักตบชวาแล้วก็จอกเป็นอาหารเป็ดนะครับมาไว้ ที่ ที่ที่ที่เล้าเป็ดนะครับวันนี้ก็ จะมาทำการขน ลงนะครับแล้วก็ ให้น้องเป็ดได้กินอาหารนะครับได้กินอันนี้ นะครับ ได้กินอาหารที่ ธรรมชาตินะครับที่เป็ดเขาชอบนะครับ ส่วนใหญ่ที่ ผมเอามานะครับส่วนใหญ่นะครับ ดอกจอกนี้ไม่ ไม่เหลือนะครับไม่เคยเหลือเลย ครับดอกจอกนี้ไม่เคยเหลือเลยนะครับหมดทุกครั้งที่ ผมได้เอามานะครับผม เอามานะครับ เอามาวางไว้ด้านบนนะครับหรือว่าที่เป็นด้านล่างนะครับส่วนใหญ่คือ จะหมดทุกๆวันนะครับหมดทุกๆวันนะครับ แสดงว่าเป็ดนะครับเขา ชอบ วัชพืชอย่างนี้ วัชพืชชนิดนี้มากนะครับ เพราะว่าเขากินแล้วเขารู้สึกว่าอิ่ม นะครับแล้วก็ รสชาติคงจะอร่อยถูกปากนะครับเพราะว่าเป็ดชอบกินอาหารที่เป็น ธรรมชาติอยู่แล้วครับหากินแบบธรรมชาตินะครับ หากินพวกเศษวัชพืชต่างๆนะครับ แล้วก็หอยปูปลานะครับหอยปูปลา อย่างเช่นนะครับ อนาคต พื้นที่ตรงนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้อาจจะได้ ทำการ ปล่อยเป็ดมานะครับ เพื่อ เอ่อเลี้ยงในบริเวณนี้นะครับ เลี้ยงในบริเวณนี้ นี่ครับเลี้ยงในบริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะครับ อาจจะได้ ปรับใหม่นะครับเพื่อนๆไม่แน่นะครับ อาจจะได้ปรับใหม่เป็น ยก ยกพื้นที่นะครับ ยกพื้นที่ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ขุดให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ ตรงแนวกลางนะครับ จะทำเป็นคลองนะครับ คลองโดยรอบเลยครับ แล้วก็จะทำเป็น ในส่วนของพื้นที่ที่เราสามารถเดินหรือว่าขับรถรอบได้นะครับ เป็นพื้นที่ที่ที่เดินได้นะครับ ไปสุดนู้นแล้วก็ โค้งกลับมาคืนนะครับ โค้งแบบนี้นะครับ ซึ่งทำเป็นอาจจะเป็นคลองไส้ไก่แต่ อาจจะมีขนาดใหญ่ อันนี้คือ วางแผนไว้เบื้องต้นนะครับ <laughs> วางแผนไว้เบื้องต้นแต่ต้องมีการเอ่อต้องต้องต้องมีทุนนะครับ เบื้องต้นต้องต้องมีทุนก่อน แต่ อนาคตคืออยากจะทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าอยากจะทำให้ ครบวงจรนะครับ เพื่อว่าเลี้ยงเป็ดลงมาแล้ว อนาคตถ้าเรามีเป็ด จำนวนที่มากนะครับ เราก็สามารถปล่อยณบริเวณแห่งนี้ได้นะครับ ก็คือ จากการบริเวณตรงประตูนะครับ แล้วก็ทำเป็นสแลนกั้นมาตรงบริเวณนี้นะครับ โดยรอบ พื้นที่ที่ เราอาจจะกั้นไว้ แล้วก็ให้น้องเป็ดนะครับ ได้เล่นบริเวณนี้ หากินบริเวณนี้นะครับ เนื่องจาก บริเวณนี้มองไปแล้วก็ น่าจะน่าจะเหมาะสม นะครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติก็น่าจะเหมาะสมกว่านะครับ เพราะว่ามีพวกสาหร่ายเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็พืชพันธุ์ อะไรมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในน้ำหอยปูปลาอะไรเล็กนะครับ บริเวณนี้ก็น่าจะเหมาะสมที่สุดนะครับ เหมาะสมที่สุดอนาคตน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ถ้าถ้าเรา ว่าเว้นจากภารกิจที่เราทำงานแล้วเราก็มาดูตรงนี้นะครับผมอนาคตอาจจะไม่แน่นอนนะครับ อาจจะไม่แน่นอนก็เลย จะวางแผนว่า ขุดนะครับเป็นคลองไส้ไก่ขนาดใหญ่นะครับ เพื่อว่ารถรถจะไปได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะปลูกพืช สองข้างทางนะครับทำเป็นบริเวณนู้นนะครับ แล้วก็โค้งกลับมานะครับ โค้งไปโค้งมานะครับทำเป็นคลองไส้ไก่เพื่อว่า เป็ดเขาจะได้เล่นจะได้หากินในอนาคตต่อไปนะครับผมนี่เบื้องต้นก็ได้ยินเสียงเป็ดแล้วครับ ร้องพากันร้องกาบกาบกาบ ร้องหา อยากจะออกมาแล้วครับอยากออกมาแล้ว นะครับ อันนี้ก็มาอัปเดต เหมือนเดิมนะครับ เป็นต้น <laughs> ต้นมะนาวครับต้นมะนาวที่ซื้อมาจาก ในเมืองนะครับ ต้นเดียวเป็นแป้นดกพิเศษก็ว่าไปครับที่แฟนซื้อมาครับ ก็เลย ปลูกลงไปแล้วนะครับ ลงไปใน ถังเขาเรียกอะไร ปลูกแบบนี้ครับปลูกในถังซีเมนต์นะครับขนาดหกสิบเซนก็สังเกตที่ยอดนะครับยอดก็ นี่ครับแทงออกมาแล้วครับ แทงออกมาแล้วนะครับ นี่โดยยอดโดยรวมก็ แทงออกมาแล้วครับแสดงว่ารากเขาเริ่มเดินแล้วก็ติดแล้วนะครับผม นี่ก็ ยังไม่มีเวลาพอที่จะมาลงทำเต็มที่ครับมีเวลา เพียงแค่เสาร์อาทิตย์เท่านั้นเองนะครับส่วน วันปกติธรรมดาก็ทำงานนะครับจะมาแล้วก็อาจจะกลับมาค่ำนะครับเหมือนที่ผมได้ เคยถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูครับบางวันกลับมาก็ต้องหาวัชพืชนะครับหา เศษจอกเออไม่ใช่เศษจอกจอกแล้วก็ผักผักโตชวาติดรถมานะครับ ก็ ต้องมาแบบนี้เป็นเป็นประจำครับเวลาอาจจะน้อยนะครับจะน้อยแต่ก็ พยายามทำให้เต็มที่นะครับทำเต็มที่นะครับนี่ก็เป็นพุทรานมสดนะครับที่ลง ไปเหมือนกันนะครับลงไปสองต้นนะครับต้นแรกแล้วก็ต้นที่สอง นะครับก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายก็ สังเกตดูน่าจะ ใบยอดอาจจะออกแล้วนะครับยืดออกแล้ว ก็เป็นสัญญาณที่ดีที่ที่จะออกนะครับ ส่วนต้นสองต้นก็ยังไม่มีโอกาสได้ปลูกเหมือนกันนะครับผม คือเพาะอะไรไว้ก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้ปลูกเลยนะครับ อาจจะต้นต้นตายบ้างอะไรบ้างนะครับนี่ครับอย่างต้นนี้ก็เอามาอาจจะเป็นต้น เต้นะครับต้นเต้แล้วก็ ต้นนี้ก็ซื้อของมาเขาก็แถมมาให้นะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งก็ดูสมบูรณ์ขึ้นนะครับ เป็นพุทรานมสดนะครับตัวนี้พุทรานมสดก็ดูสมบูรณ์ขึ้น นะครับหลังจากที่เราลง ถัง ซีเมนต์นะครับ แล้วก็ดูแลแบบนี้นะครับ อีกสองต้นก็ยังไม่ได้ลงนะครับนี่ก็บริบทก็ เป็นประมาณนี้นะครับผมบริบทเป็นประมาณนี้ก็อาจจะยังไม่ มีอะไรมากมายนะครับก็อยู่ในช่วงหน้าฝน อาจจะทำยากหน่อยนะครับช่วงนี้อาจจะทำยากหน่อยนะครับผมยากหน่อย เพราะว่าไปตรงไหนก็คือฝนเปียกหมดนะครับ แต่บริเวณตรงนี้คือ เป็นที่คิดไว้แล้วครับชอบครับเพราะว่ามีน้ำขังเป็ดชอบนะครับเป็ดชอบก็อาจจะ ปล่อยณตรงนี้ก็ได้นะครับผมอาจจะปล่อยณตรงนี้ก็ได้ นะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากมายนะครับผมยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากมาย นะครับ ก็พาเพื่อนมาดูบริบทในในยามเช้าๆในวันนี้นะครับผมยามเช้าๆวันนี้ นะครับ นี่มาอัปเดตในส่วนของถั่วฝักยาวก็ ก็ก็ ก็ยังไม่ เอ่อ ยังไงล่ะ ก็ดูจากสายตาก็ <laughs> โอ้เริ่มออกแล้วครับมาตัวนี้ครับเพิ่งเห็น นี่ครับ เริ่มออกดอกแล้วครับออกดอกแล้วแต่อาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เพราะว่าผมไม่ได้ทำค้างให้เขาขึ้นเอง ตามธรรมชาตินะครับไม่รู้ว่าจะออก จะให้ประมาณเท่าไหร่นะครับหนึ่งต้นเนี่ยผมก็ต้อง เอาน้ำหมักมารดนะครับเอาน้ำหมักมารดเพิ่มเติมนะครับ เขาอาจจะไม่ขึ้นสวยเหมือนที่ทำค้างนะครับถ้าทำค้างหรือทำตาข่ายครับ อาจจะขึ้นสวยมากกว่านี้นะครับแต่ตัวนี้ก็คือเอาเท่าที่มีก่อนก็ ด้วยภารกิจหลายอย่างที่ผม ทำไม่ ทำไม่ได้หลายอย่างครับ มันมันดูแลหลายอย่างก็เลย อาจจะได้เพียงเท่านี้นะครับอาจจะได้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเอาน้ำหมักมารดเพิ่มเติม ครับรดเพื่อเสริมสร้าง เสริมสร้างความ ให้เขาเจริญเติบโตได้มากกว่านี้นะครับผม นี่ส่วนตรงนี้ก็นี่ครับยังดูรกนะครับดูรกมากมายไม่มีอะไร นะครับ เดี๋ยวยังไม่ได้เข้าไปด้านในนะครับ ยังไม่ได้เข้าไปด้านในก็คือเพิ่งมาถึงเมื่อสักครู่ก็ ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวคงต้องไปข้างในแล้วก็ดูว่า เราจะจะวาง จะวางจอกนะครับแล้วก็ พังตัวไว้ส่วนไหนเพราะว่าเมื่อวานผมก็ได้เอามาแล้วส่วนหนึ่งนะครับยังอยู่ในสระอยู่เลย นะครับ สำหรับภารกิจช่วงเช้านะครับผมก็ได้ขนมาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตรงสระน้ำเล็กๆครับที่ให้น้องเป็ดได้เล่นก็ วันนี้ได้มาค่อนข้างที่จะปริมาณเยอะเหมือนกันนะครับเยอะเหมือนกันก็ น่าจะกินอย่างเพียงพอนะครับในบริเวณนี้ นะครับก็ผสมกันไปนะครับทั้งผัก ผักตบชวาครับแล้วก็ จอก นะครับจอกเล็กๆนะครับบริเวณนี้ก็ เป็นที่หาอาหารนะครับ ของน้องเป็ดแล้วก็ที่เล่นน้ำด้วยนะครับในส่วนของอาหารผมก็ได้จัดเตรียมไว้แล้วครับ อยู่อยู่ด้านบนนะครับผมนี่ก็ โดย ทั่วไปก็ ทุกๆวันก็จะเป็นแบบนี้ครับเอามาเอาไว้แบบนี้นะครับในตอนเย็นก็ค่อยมาดูใหม่นะครับไปดูอาหารที่ผมได้เตรียมไว้นะครับเตรียมไว้ก็ เหมือนเดิมนะครับสีกะละมังเหมือนเดิมแล้วก็จะมีจอก แซมๆอยู่บ้างนะครับสีกะละมังเล็กสามใหญ่หนึ่งนะครับ เล็กสามใหญ่หนึ่งก็วันนี้ก็มีน้ำหมัก จากกล้วยนะครับมาจากกล้วย เผื่อน้องเป็ดเขาได้กิน นะครับไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่าครับเอามาไว้ก่อนนะครับเป็นน้ำหมักกล้วย นะครับมันน้ำหมักกล้วยลูกกล้วยผลกล้วยนะครับนี่ก็ เป็นภารกิจเช้าๆที่ผมได้ทำทุกๆวันแบบนี้นะครับแบบนี้ก็ ค่อนข้างใช้เวลาเหมือนกันนะครับในในการจะเตรียม ตอนเช้าๆนะครับเป็นภารกิจที่ต้องทำทำทำอยู่ทุกๆวัน นะครับมาเก็บไข่แล้วก็ล้างกระมังนะครับแล้วก็ เก็บ พวกจอกแหนหรือว่าเออจอกแล้วก็ปาตุฟามาไว้แบบนี้นะครับผมเป็นภารกิจที่ ทำช่วง เช้าเย็นเช้าทุกๆวันนะครับหลังจากที่เลิกงานมาเราก็ขนมาไว้แบบนี้นะครับผมเดี๋ยวช่วง เย็นเราก็ค่อยมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมตอนนี้เป็ดก็ร้อง กันอยากออกมานะครับอยากออกมาแล้วนะครับอยู่ด้านใน นะครับผมก็พื้นที่บริเวณนี้ก็เป็นแบบนี้ครับ ในกรณีที่เจอฝนตกครับบริเวณพื้นที่ตรงนี้ก็จะเปียกชุ่ม ไปด้วยน้ำนะครับก็ แก้ไขปัญหากันต่อไปนะครับผมก็เปียกชุ่มแบบนี้ นะครับนี่ก็ เป็นบริบทที่ที่เอามาฝากวันนี้นะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็ตรงข้องคงต้องปล่อยออกมาแล้วครับพากันร้องหิวข้าวแล้วครับ กลับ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 หิวข้าวแล้วนะครับผม เดี๋ยวเปิดดูก่อนครับเปิดดูก่อน นี่นะครับ เปิดดูก่อนครับเปิดดูก่อนก็อยากออกมาแล้วครับ น้องเป็ดอยากออกมาแล้วนะครับอยากออกมาแล้ว นี่ครับผม น้องเป็ดอยากออกมาแล้วกราบกราบกราบรอครับรอที่จะออกมานะครับผม เดี๋ยวเราไปปล่อยกันเลยครับ ให้น้องเป็ดเขาได้ มาหาอาหารกัน อืมเราก็แบบนี้เราก็มีความสุขครับได้เห็นน้องเป็ด เขาวิ่งหาอาหารนะครับแล้วก็ <coughs> กินอย่างมีความสุข ครับตอนนี้เราก็ไปเก็บไข่กัน ด้านใน นะครับผม ก็เป็นประมาณนี้บรรยากาศนะครับผมเห็นไข่เบื้องต้นแล้วครับผม ก็ส่วนส่วนหนึ่งก็ลงไปด้านล่างนะครับลงไป กินอาหารนะครับนี่หิว พากันหิวนะครับตอนเช้า ก็เอามาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ครับฝากกดติดตามก็กดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็กดติด อ่า subscribe เป็นเพื่อนเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม สำหรับเช้านี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ